จะมีโรงเรียนมีโบสถ์อยู่ด้วย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่เอ่ออยู่ อยู่ บางนกแขวก กำลังมาทานอาหารร้านแปะ ขายก๋วยเตี๋ยวปู ร้านนี้ออกทีวีดังมาก กว่าจะมาทานที่นี่ได้ต้องมาตั้งหลายครั้งนะ
ดังว่าอะไร สามสี่ครั้งใช่ไหม
มาสามสี่ครั้งว่าจะได้กิน
กว่าจะได้กิน
เพราะว่าหายากด้วย หลงทางด้วย แล้วก็บางทีมาถึงก็ ไม่เปิดร้านอีก อดกิน วันนี้สมใจนึก
บางลำพู
บางลำพู ได้กินอร่อยดีราคาก็ถูก เชิญมาแวะซื้อ มาทานรับประทานอาหารที่นี่นะฮะ
ไปรับค่าสปอนเซอร์มาเท่าไหร่
เออที่มีโอ้สุพรรณบุรีตลาดเป็นอย่างนี้แหละเกี่ยว
อร่อย มันมีอะไร
นี่ตลาดอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยแล้วก็ พอดีตอนนั้นไป ปลายปีปีหนึ่งจะเปิดครั้งหนึ่งให้ฟรีเขากิน พอถึงเวลาปั๊บกินฟรีเลย
กินฟรี
จะกินอะไรก็เอาเลยตักได้
นั่นไง
อย่างนี้แจกเลยแจกฟรีเลยทุกร้านเลย
ทุกร้านเลย
เออ
ห่อกลับบ้านเลย
เฮ้ยกินตรงนั้นให้กินตรงนั้น
ห้ามห่อกลับบ้าน
ไม่รู้ ก็มีคนถือถือไปอ่ะ แอบถ่ายอยู่เนี่ย
ถ่ายอยู่
เรียบร้อย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ฮาวา
อ้าว คุณหมี
มีอะไรหรอ นี่มาดินะ มีอะไรหรอ อ๋อนี่ มีอะไร กินได้เปล่าเนี่ย
อันนี้คนนี้เล่นเรื่อง Matrix หรือเปล่าครับ
เกือบเกือบ
เกือบเกือบ
ลูกน้องไม่ติด ลูกหมา
จะข้ามไปทางนู้นปะ เขาจะได้เดิน
ไปไปเลยเดิน
น้อยน้อย มาเที่ยวหน่อยสิ หืมไม่เอา น้ำก็ถ่ายไม่ได้สิ เห็นไหม วันนี้น้ำค่อนข้างลงนะครับเนี่ย วันนี้เป็นวันพาผู้หญิงอ้วนๆมาเดินเที่ยวนะครับ ไม่ต้องไปเยอะนะคะน้ำตา